สิงห์อุดร อัจฉริยะประดิษฐ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่อุดรครับ
ออกมาอยู่ที่อุดรเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่น
ครับ ก็มียอดวิทยามีเพื่อไทยครับ
ก็คือพวกในค่ายตัวใหญ่ช่วยๆกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
22ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
57 58ครับ
เรามวยสไตล์เลยครับ
มวยครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับวัชรพล
ครับ
เจอมาครั้งหนึ่ง
เจอครั้งหนึ่ง
เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองใช่ไหมเป็นไงบ้างวันนั้น
ครับ ก็ชนะมา
ชนะเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
118ครับ
วันนี้ก็เวทเดิม
ครับ
อ๋อวันนี้ให้เขากลับมาแก้มือไฟหนึ่งเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ครับ มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับเหมือนเดิมครับตามสไตล์ครับ
ครับ ตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับ
แล้วมีอาวุธอะไรขึ้นมาเสริมอีกไหมวันนี้
มีครับ
มีมาแล้วเขามีอะไรน่ากลัวมั้ง
มีเข่าครับ
เขาน่ากลัว
ครับ
เราต่อยมวยมานี่รวมๆนี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
100 กว่าไฟต์ครับ
100 กว่าไฟต์เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจนะครับเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
ก็คือเต็มที่เหมือนเดิมนะไม่ปล่อยให้ผิดหวังแน่นอน
ครับ ครับ
ครับขอบใจมากน้องชาย